สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Vickky Tarot นะคะ ช่องแห่งการพยากรณ์ไพ่ทาโร่ของหมอน้องนะคะ วันนี้หมอน้องจะมาทำนายดวงความรักนะคะ ให้แก่ชาวธาตุลมกุมเมถุนตุลนะคะ ต้นเดือนตุลาคม 2565 นะคะ ครึ่งเดือนแรกนั่นเองนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่แล้วนะคะ คุณสามารถที่จะดูได้ทั้งแบบตะวันตก แล้วก็แบบผูกดวงนะคะ โอเค ทีนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ให้กับหมอน้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็เป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆนะคะ โอเคค่ะ เราไปดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันเลยนะคะ โอเค พลังงานรวม 7 ดาบ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน มีอะไรบางอย่างปิดบังซ่อนเร้นนะ ความไม่ซื่อสัตย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณกับเขาอาจจะเป็นในลักษณะเหมือน friend with benefit นะ หรือกึ่งเพื่อน แล้วก็กึ่งแบบแฟนอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเคไหมอ่ะ แต่มันเหมือนกับจะมี third party อะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะ 8 ดาบ เป็นช่วงเวลาที่มีการบล็อก มีการปิดกั้นอะไรกันหรือเปล่า หรือความสัมพันธ์มันดูแบบย่ำแย่จังเลยอ่ะ มันหาทางออกไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะ อัศวินถือเหรียญเขาดูแบบนิ่งๆเฉยๆใส่คุณอ่ะ เนาะ ดูเหมือนไม่มีปฏิกิริยาอะไรให้เราเลย แล้วก็เหมือนกับว่าคิดช้านะคะ แล้วก็อาจจะเอาเป็นว่าอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาด้วยอะไรอย่างนี้ก็ได้ ไม่คุณก็เขานะ แต่หมอน้องมองว่ามันน่าจะเป็นเขามากกว่าที่เหมือนกับตัวเลือกเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ ความสัมพันธ์มันก็เลยไม่ค่อยชัดเจนเนี่ย มันคลุมเครือไพ่แบบนี้มันขึ้นมา7ดาบนะ อ่าฮะ คือจะเอายังไงก็ไม่เอานะคะ แล้วก็เขาก็เหมือนกับเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงสักเท่าไหร่ เขาเป็นคนที่แบบชอบหนีปัญหาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เปิดใจอะไรให้เรามากมายนะคะ เนี่ย มันขึ้นมาเหมือนกับประมาณว่าเขาอาจจะไม่ซื่อสัตย์กับเราด้วยก็ได้นะก็คือไม่ได้มีเราคนเดียวนั่นแหละนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมคนคนนี้มันมีความลับเยอะจังนะ เดาใจเขาไม่ออกอะไรเงี้ยนะคะ มีพลังงานพฤษภกันมังกร สองไม้เท้า แต่หมอน้องก็มองว่าคุณกับเขาก็ยังมีการติดต่อสื่อสารกันเนาะ Page of Pentacles สี่ดาบ แต่ความสัมพันธ์นี้มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับหยุดชะงักลงอะนะ คือมันอาจจะยังไม่ถึงขั้นจบแต่มันเขาเรียกว่าอะไรอะเสียความรู้สึกอะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่มันอาจจะไปต่อไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะเนาะแต่ว่ามันยังเหมือนมันก็ยังแบบมีค่าอยู่อะเนาะจะถ้าจะให้ทิ้งไปเลยมันก็กระไรอยู่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขาก็เหมือนกับสามถ้วยเนาะก็เหมือนเป็นคนที่แบบว่าอาจจะอยู่ในกลุ่มเพื่อนหรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เราอาจจะเป็นคนคุยหรืออะไรที่มันแบบเข้ากันได้อะไรอย่างงี้ก็ได้คอยช่วยเหลืออะไรกันอย่างเงี้ยนะคะเนาะเป็น เป็นเพื่อนที่เข้าอกเข้าใจกันเฮฮาปาร์ตี้อะไรกันอย่างนี้ไปไหนไปกันเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยนะThree of Cups เนี่ยนะคะ ประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยัง จะให้ปล่อยไปเลยมันก็ไม่โอเคอะเนาะมันก็ยังเหมือนกับขอถือเอาไว้ก่อนอะนะคะ เพราะว่าบางทีอะต้องขอพูดประมาณว่าไม่ได้ทำร้ายจิตใจนะก็จะพูดประมาณว่าเหมือนกับว่า บางทีมันอาจจะมีประโยชน์บ้างอาจจะมีประโยชน์กับเราหรือเรามีประโยชน์กับเขาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็คือการแบบอาจจะได้ช่วยเหลือกันในภายภาคหน้าอะไรก็ได้แต่ความสัมพันธ์นี้หมอน้องมองว่าไอการนิ่งเฉยของเขาการเย็นชาของเขามันทำให้เราเสียใจอ่ะมันทำให้เราเหมือนกับว่าเราเจ็บอะนะแล้วเราอาจจะก่อนหน้านี้เราก็อาจจะ ไม่ได้สมหวังอะไรกับความรักก็ได้นะคะมันก็เลยทำให้เราแบบ รู้สึกว่าเซ็งๆแบบนี้อีกแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเหมือนกับว่าเหตุการณ์มันเหมือนเดชาวูอ่ะก่อนหน้านี้เราอาจจะเจอใครบางคนที่เป็นแบบนี้แล้วเราผิดหวังมาแล้วอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะเราเจ็บมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วพอเรามาเจอคนนี้แทนที่ เขาจะเข้ามาเหมือนกับ เยียวยาเรามันก็กลายเป็นว่ามันเหมือนกับมันก็เป็นอีหลอบเดิมอะไรเงี้ยไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะ คิงเหรียญคนคนนี้เป็นคนที่ มีฐานะดีเนาะหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้แต่หมอน้องมองว่าเป็นตัวเขานะคะเขาน่าจะมีฐานะดีแล้วก็สามารถที่จะดูแลคุณได้นั่นแหละนะอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะถ้าคิงเหรียญเนี่ยก็ทำงานธนาคารก็ได้หรือเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ ไอ King Pentacle เนี่ยจะเป็นอะไรเขาเรียกว่า เศรษฐีอะไร <laughs> ไมดัสอะไรสักอย่างอะนะเท่าที่หมอน้องจำได้นะคะเนาะ บางคนก็อาจจะมีพวกแบบที่ดินอะไรแบบนี้เยอะนะคนคนนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเลือกมากอะมองดูแล้วเป็นคนที่แบบนิ่งๆเฉยๆหรือเลือกมากอะไรแบบนี้สักหน่อยแต่เวลารักใครแล้วรักจริงนะ แต่รักยากนิดหนึ่งนะคะมีพลังงานราศี พฤษภกันย์มังกรสูงเลยนะเนี่ยนะคะมี ทั้งคิงเหรียญเด็กถือเหรียญแล้วก็สุบินถือเหรียญนะ ทีนี้อันนี้เป็นพลังงานรวมตอนนี้เราไปดูความรู้สึกของเขาจริงๆสิ หมอน้องขออนุญาตสับไพ่ด้านนอกนะคะ โอเค ไปดูความรู้สึกของเขาจริงๆสิ เขารู้สึกอย่างไรกับเราในตอนเนี้ย สี่ถ้วย สี่ถ้วย The Star แปดถ้วย ไพ่ The Fool คนคนนี้อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะ มีความรักให้กับใครนะคะเนาะจริงๆเขาก็ชอบคุณหมอน้องมองว่าเขาชอบคุณนะ แต่ว่าเขาเหมือนกับ อาจจะเข้าใจผิดว่าคุณไม่ได้ชอบเขาก็ได้นะ <laughs> เนี่ย เขาก็เลยเหมือนกับขอชิวๆอะไรแบบเนี้ยเหมือนกับขอชิวๆหรือว่ายังไม่ได้อยากที่จะผูกมัดอะไรกับใครอะไพ่ The Fool เป็นไพ่ของคนแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะพเนจรอะไรแบบนี้นะพเนจรในความรักอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ <laughs> คือไปพบใครก็เหมือนกับว่าอ่ะก็ไปพักใจที่เขาแล้วอยู่ดีๆก็ไม่ก็ไปซะงั้นอะเห็นว่าEight of Cups อะเหมือนประมาณว่า ช่วงเวลานี้เขาเหมือนกับขอห่างๆคุณไปก่อนนะคะเพราะว่า ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกอะไรกับเรานะแต่เขาอาจจะรู้สึกก็ได้นะเขารู้สึกมากนะเนี่ยมันเหมือนกับ Six of Swords อ่ะเขาขอแบบ move on ออกไปพักใจอะไรแบบนี้นะ แล้วก็ หมอน้องมองว่าไพ่ The Star ขึ้นมาเขาก็ยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะเขายังให้ความเหมือนกับว่ายังรู้สึกว่า คุณเป็นอะไรที่มา ให้กำลังใจเขาให้ความหวังเขาหรือว่า เป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาก็ได้นะคนคนนี้นะคะ จริงๆเขาก็อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแต่หมอน้องมองว่า เนี่ยเขาคิดว่าคุณนะไม่สนใจเขาหรือเปล่านะคะหรือคุณมีตัวเลือกหรือเปล่านะหรืออาจจะเป็นตัวของเขาเองก็ได้ที่อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาก็ได้นะแล้วเขาก็เหมือนกับไม่ค่อยสนใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะดูทีท่าของเขาเป็นแบบนั้นนะแต่จริงๆไอการที่เขาห่างไปจากเราเนี่ยเป็นเพราะว่า มันอาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้นะคะที่ไม่ลงตัวระหว่างเรากับเขาเนาะแล้วตัวของเขาเองก็มองว่ายังไม่ได้พร้อมถึงขั้นนั้นนะคะยังไม่ได้พร้อมที่จะผูกมัดหรือว่าเป็นจริงเป็นจังอะไรกับใครอะ Six of Swords เหมือนกับเขาขอ move on ออกไปก่อนนะแต่ก็อาจจะยังไม่ได้จบนะ มีพลังงานราศีกุมนะคะ ไพ่ Judgment โอเคไพ่ Judgment เหมือนเขา ตอนนี้เขาอยากกลับมานะเขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์และหลังจากที่ได้มีการ move on ออกไปอันนี้คือหมอน้องเล่าเรื่องเนาะ <laughs> คิดว่าฟังนิทานเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้แล้วกันนะคะ หลังจากที่เขามีการพายเรือออกไปแล้วมีเห็นไหม Eight of Cups นี่ก็เหมือนเขาเดินออกไปนะคะไปเป็นตัวของตัวเอง ไปเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปแบบเจ้าชู้ไปอะไรแบบนี้นะ <laughs> คือเขาหยุดไม่ได้อะหมอน้องมองว่าแบบนั้นนะคนคนนี้นะคะ คราวนี้หมอน้องคิดว่าเขาน่าจะไพ่ Judgment นะเขาน่าจะ เหมือนคิดได้อะนะคะเขาคิดได้นะว่า หลังจากที่เขาได้ไปจากคุณแล้วเขาก็ยังตัดคุณไม่ได้อยู่ดีนะคะคือเขาพยายามแหละเขาพยายามที่จะ เหมือนทำตัวแบบไม่มีคุณแล้วอะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกของเขาเขาก็ยังแบบ ยัง เสน่หาคุณอยู่ยังมีความคลั่งรักอะไรแบบนี้คุณอยู่นะคะแล้วเขาก็ลืมคุณไม่ได้นะหมอน้องมองว่าแบบนั้นนะเหมือนคุณเป็นอะไรที่มาชโลมจิตใจของเขายามที่เขาเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Judgment อยากกลับมาอยากกลับมานะหรือว่าเขาเริ่มหูตาสว่างแล้วหูตาสว่างก่อนหน้านี้อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาก็ได้เขามองไม่เห็นในสิ่งที่คุณมอบให้เขาอะนะเนี่ย ไพ่ถ้วยอะยื่นมาให้แต่ตอนนี้เขาเริ่มตาสว่างแล้วว่าไอ้สิ่งที่คุณมอบให้เขาอะมันคือความรักเนาะ Queen of Pentacles คุณมั่นคงอยู่กับเขาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคุณเหมือนเป็นที่พึ่งทางใจให้กับเขาได้นะคะ เขารู้สึกแบบนั้นนะไพ่5ดาบแต่หมอน้องมองว่ามันยังมีอะไรขัดแย้งบางอย่างหรือคนคนนี้ ถ้าเกิดว่าเราไปครอบเขาเรียกว่าไปควบคุมเขาหรือว่า ไปยุ่งอะไรกับชีวิตของเขามากอ่ะคือเขาไม่ต้องการการผูกมัดไงเป็นคนรักอิสระอะไรเงี้ย มันก็เหมือนกับมันบางทีเขาไม่มีความไม่พอใจกับการที่คุณเหมือนกับพยายามที่จะ เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขาอะไรแบบนี้ก็ได้นะหรือพยายามที่จะผูกมัดอะไรแบบนี้ก็ได้ก็คือเขาไม่ชอบตรงจุดนี้แล้วเขาก็เหมือนกับ พยายามที่จะเอาชนะเราให้ได้อะนะคะ หรือพยายาม จะอยากให้เราเป็นอย่างที่เขาต้องการให้ได้อะเนาะ ไพ่ คิงดาบหมอน้องมองว่า หมอน้องมองว่าณจุดนี้เขามีความเครียดหรือมีอะไรสะสมอยู่ในใจก็คือมันอาจจะเป็นอีโก้หรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็ยังมีอีโก้ใส่คุณอยู่เนาะ ถึงแม้ว่า <laughs> เขาอยากจะกลับมาก็ตามนะคะแต่ตอนนี้เขาก็ยังมีอีโก้ยังเหมือนอยากเอาชนะคุณอยู่นะ ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ ความรู้สึกยังตัดเราไม่ได้แต่ก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะเพราะคนคนนี้เป็นคนที่มีทิฐิสูงเนาะ มีกำแพงสูงอ่ะโอ้โหแบบอีโก้แบบชนะเลิศเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมองแล้วเนาะแต่ตอนเริ่มคิดได้แล้ว <laughs> แต่เริ่มคิดได้แล้วแต่ว่าก็อาจจะ ไอการที่ยังไม่ได้กลับมาเนี่ยเพราะว่า ยังมีฟอร์มอยู่เนาะยังมีฟอร์มอยู่หรือว่ากลัวเสียหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะโอเคมีพลังงานราศีมังกรมีพลังงานกุมเมถุนตุลแล้วก็ พฤษภกันย์มังกรเขาอาจจะเป็นชาวธาตุเดียวกับคุณก็ได้นะอันนี้คือความรู้สึกของเขานะทีนี้เราไปดูซิว่า เหตุการณ์ระหว่างคุณกับเขาในช่วงครึ่งเดือนแรกตุลาคมจะเป็นยังไง เหตุการณ์ระหว่างคุณกับเขาครึ่งเดือนแรกตุลาคมคิงถือเหรียญขึ้นมาอีกแล้ว ควีนถือเหรียญ <laughs> หมอน้องบอกว่าคุณกับเขาตั้งหน้าตั้งตาหาเงินนะคะ7ถ้วย Seven of Cups เนาะต่างคนก็ต่างเหมือนกับว่า ยังคิดถึงกันอยู่นั่นแหละนะ หมอน้องมองว่ามันจะมีการติดต่อมานะ อาจจะเป็นเขาติดต่อมาหาคุณก็ได้นะคะเพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบ เหมือนกับก่อนหน้านี้อาจจะนิ่งเฉยใส่กัน มันมีสถานการณ์อะไรที่แบบว่ามันดูเฉยๆใส่กันไปอะนะคุณเองก็แบบว่าเริ่มเย็นชาใส่เขาอะไรเงี้ยนะคะก็ยิ่งทำให้เขาเหมือนกับว่ายังคิดถึงคุณอะไรเงี้ยนะมีการติดต่อมาแน่นอน Eight of Wands นะคะเนี่ยเหมือนกับว่ามาขอโอกาสหรือว่าต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ คือต่างคนก็ต่างมั่นคงต่อกันนั่นแหละนะคะแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างที่มันมาเขาเรียกว่า มันมาแทรกแซงหรือเปล่าก็ไม่รู้มันอาจจะเป็นตัวเลือกอื่นหรือว่าอะไรอื่นๆที่มันเข้ามาในชีวิตแล้วมันทำให้เหมือนกับว่าจะต้องแบบหันเห ความสนใจไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะในเรื่องเงินเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของคนอื่นๆที่เข้ามาด้วยก็ได้นะ คุณจะได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะได้มีการติดต่อพูดคุยกันเอาเป็นว่าถ้าอยู่ไกลกันมีโอกาสที่จะได้มาเจอกันเห็นไหม Three of Cups นะคะเป็นไพ่พลังงานเหมือนกับว่า ได้มีการแบบมานั่งทานข้าวกันอะไรแบบนี้นะคะอ่ะเนาะ หรือว่าได้มาคืนดีกันนั่นแหละหมอน้องมองว่าแบบนั้นอ่ะไพ่10ดาบ ไพ่10ดาบมาทำไมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวดูก่อนเนาะ7เหรียญอ่ะแต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะมีการมาคืนดีกันแล้วก็ตามแต่ว่า อะไรบางอย่างที่มันเหมือนกับยังเป็นแผลในใจอยู่นะคะอ่ะ มันก็ยังเจ็บอยู่ก็เอาเป็นว่า เหมือนกับยังจะต้องมา ดูใจกันก่อนหรือดูกันก่อนต่างฝ่ายต่างยังไม่ค่อยไว้ใจกันสักเท่าไหร่นะแต่หมอน้องมองว่ามันจะมีการเหมือนกับ เขาจะติดต่อคุณมาทางโซเชียลอะไรอย่างงี้กันนะคะถ้าเขาอยู่ไกลเขาจะเดินทางมาหาคุณนะแล้วคุณก็อาจจะได้มาเหมือนพบปะพูดคุยกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่ามันอาจจะเป็นในลักษณะแบบเพื่อนๆอะไรแบบนี้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างกลัวกลัวความเจ็บปวดเนี่ย Ten of Swords นะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันน่าจะมีอะไรที่มีการจบกันลงไปอ่ะเนาะนะคะทีนี้มันก็คือ Seven of Pentacles ก็คือ หนึ่งไม้เท้าคืออาจจะต้องมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็มาดูใจกันใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะมีพลังงานเมษสิงห์ธนูนะคะ และอย่างที่หมอน้องบอกก็คือพฤษภกันย์มังกรก็ประมาณนี้นะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวอยากซื้อหินหรืออยากอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ติดต่อไปทาง LINE แอดของหมอน้องนะแล้วหมอน้องก็มี คอร์สสอนอ่านไพ่ด้วยนะคะ ซึ่งมันจะเป็นการเรียนแบบคลิปวิดีโอนะสำหรับใครที่ต้องการเรียนอะไรแบบเร็วๆอะไรแบบนี้นะ สั้นกระชับนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลามาเรียนส่วนตัวอะไรเงี้ยหาเรียนส่วนตัวไม่ได้ก็มาเรียนคอร์สอันนี้นะ เป็นการดูแบบ ในวิดีโอคลิปใน ช่อง Facebook FB นะคะFB นะคะ 899 บาทนะคะ แล้วก็สามารถ คุยกับหมอน้องได้ 1 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่เรียนจบแล้วนะ แต่ว่าทีนี้คอร์สที่ว่านี้ เราก็จะต้องเหมือนกับมีวินัยในตัวเองนิดนึงนะคะ บางท่านซื้อไปแล้วก็ไม่เรียนสักทีอาจจะติดงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะ <laughs> เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเหมือนเข้มงวดกับตัวเองนิดนึงแล้วก็อาจจะต้อง ไปลงทุนซื้อไพ่มาก่อนนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ทีนี้เราไปดูคนที่มีคู่กันบ้างแล้วนะคะ โอเคนะคะ คนที่มีคู่แล้ว ชาวธาตุลมนะ กุมเมถุนตุล เราไปดู พลังงานก่อนเลย Ace of Swords นะคะ 1 ดาบ 4 ดาบ 4 ดาบนะ มันช่วงเวลาที่ มีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตคู่ของคุณหรือเปล่าเนาะ แล้วก็รู้สึกว่า มัน ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะสถานการณ์ความสัมพันธ์มันดูอื่นๆนะคะ Two of Wands แล้วก็ยังมีการติดต่อพูดคุยยังมีการคบหากันอยู่นั่นแหละนะคะ Wheel of Fortune เนาะ8 ดาบ แต่หมอน้องมองว่า เหมือนมีความไม่เข้าอกเข้าใจอะไรกันบางอย่าง แล้วก็ ไม่ยอมที่จะ อธิบายหรือว่าไม่ยอมแบบระบายความในใจอ่ะ คือไม่เคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์มัน ค่อนข้างที่จะอื่นๆนิดหนึ่งเนาะดูเหมือนหยุดชะงักยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่มันก็ยังไปต่อได้อยู่นะ ทีนี้ มาดูกันต่อ C9 of Swords นะ หมอน้องมองว่า มันมีคนใดคนหนึ่งที่เครียดอะมีกำแพงหรือว่าคิดมากอะนะ มันขึ้นเก้าดาบเป็นพลังงานแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับอะไรแบบนี้นะคะ 2ถ้วย แต่อย่างไรก็ตามก็มองว่ายังรักกันอยู่นะ ความสัมพันธ์นี้ก็ยังเป็นคู่กันอยู่นะคะ The Eye Priestess แต่ว่า ดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์จะ กระท่อนกระแท่นยังไงก็ไม่รู้นะคะ ช่วงก่อนหน้านี้นะ มันมีคนใดคนหนึ่งขี้น้อยอกน้อยใจอ่ะนะ อารมณ์ขึ้นลงเร็วนะคะเนาะ หรืออาจจะแอบไปมีความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่เปิดเผยก็ได้เหมือนกันนะนะคะ ก็คือเขาเป็นคู่กับเราแต่ว่าเขาเหมือนไปมีอะไรมีเล็กมีน้อยอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ไพ่อัศวินถือดาบนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ คุณกับเขาอาจจะมีปากเสียงอะไรกันบางอย่าง หรือว่าใช้อารมณ์เข้าหากันก็ได้นะ Page of Pentacles แต่ไงก็ตาม ก็มองว่า เหมือนอยากจะง้ออยากจะขอโทษอะไรแบบนี้ <laughs> แต่ก็อาจจะไม่ทำก็ได้นะ แต่ก็คือมันก็มีอะไรที่มันตรงกันข้ามมาเช่นอยากจะง้อหรืออยากจะพูดดีๆ แต่ก็อีโก้เนาะก็อาจจะพูดอะไรที่มันไม่ดีต่อกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ที่มันเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามกับความรู้สึกอะนะคะอะช่วงเวลานี้เนาะ มีพลังงานกุมเมถุนตุลนะคะ แล้วก็ราศีมีนลัคนาราศีมีน โอเค อันนี้เป็นพลังงานรวม ทีนี้เราไปดูความรู้สึกของคนรักของคุณกันบ้าง Nine of Swords เขาคิดมากอะไรก็ไม่รู้เนาะ เหมือนเขาคิดมากอะอันหนึ่งดาบมาอีกแล้ว นะคะ เขาน่าจะคิดมากเรื่องคุณนะ The Emperor คือคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เหมือนเอาจริงเอาจังนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับอีโก้สูงเนาะ อาจจะด้วยความที่เขามีความรับผิดชอบสูงก็ได้ คนคนนี้เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ หรือเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีอะหรือไม่เขาก็เป็นพ่อบ้านเป็นคุณพ่ออะไรแบบนี้นะ เขาจำเป็นที่จะต้องเหมือนควบคุมดูแลคนในบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เขาเลยเป็นคนที่ซีเรียสนะ ออกแนวแบบ บังคับขู่เข็นอะไรแบบนี้นิดนึงนะคะห้าไม้เท้ารู้สึกไม่พอใจอะไรเราอยู่ด้วยนะ ทั้งคิดมากแล้วก็ไม่พอใจแล้วก็ เหมือนกับ ทำไมเธอไม่เชื่อฟังฉันอะไรอย่างนี้นะคะ Eight of Swords ช่วงเวลาที่เป็นช่วงที่เขาเหมือนกับ ปิดกั้นตัวเองอะอยู่ในถ้ำอะไรแบบนี้นะคะคิดมากแล้วก็ไป อยู่ใน safe zone ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีความรู้สึกแย่ๆอะไรที่มันสะสมอยู่ ในใจของเขาอะนะคะที่เขายังไม่ได้อยากที่จะบอกเราก็ได้นะ อย่างที่หมอน้องบอกเมื่อกี้ว่าพลังงานรวมมันเหมือนกับประมาณว่า มันมีการปิดกั้นกันนะเนาะมันมีความไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะ Eight of Swords เขาก็จะแบบ เขาก็จะแบบไอ้นี่คุณนิดนึงอะเนาะเหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องปิดบังคุณ หรือบางคนอาจจะมีการแบบ ปิดกั้นการสื่อสารกันไปเลยก็มีมีการบล็อกเลิกอะไรกันไปเลยก็มีนะคะมีพลังงานราศีเมษนะ ถ้าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะคะ Six of Pentacles เขาอาจจะต้องการความเห็นใจอะไรบางอย่างจากคุณ หรือต้องการให้คุณช่วยเหลือ support เขาทางด้านจิตใจหรือด้านการเงินก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่คนคนนี้หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเขาอาจจะรู้สึกแบบเห็นใจคุณนะ เขาเห็นใจคุณก็ได้นะ ในสิ่งที่คุณเหมือนกับว่าทำให้เขาอะไรเงี้ยนะคะ King of Wands เขาก็ยังมี passion ให้กับคุณอยู่นะ อยากจะทำให้มันดีกว่านี้ อยากให้ความรักมันดีกว่านี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ดีมากเลยอะรู้สึกเหมือนกับ เป็นคู่ที่เหมือนกับ เข้าอกเข้าใจกันอะไรแบบนี้มันเคยมีโมเมนต์แบบนั้นนะคะแต่ตอนนี้มันเหมือนกับมีอุปสรรคอะไรบางอย่างนะ คือคุณกับเขามีการทะเลาะกันนั่นแหละมันเลยทำให้เขารู้สึก ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คนคนนี้ไม่ค่อยยอมคนด้วยนะ ตอนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่า หงุดหงิดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่หมอน้องมองว่าอย่างไรก็ตามคุณก็ยังเป็นคนที่ หนึ่งในใจของเขานะ <laughs> เขาก็ยังเหมือนกับเทิดทูนคุณนะคะเนาะคุณก็เป็น The Empress ของเขาอ่ะ เนาะ แล้วก็ไพ่เด็กถือไม้เท้า ถ้าเกิดมีการทะเลาะกันเขาอยากติดต่อมานะคะอาจจะอยากติดต่อมาขอโทษอะไรคุณก็ได้นะ ประมาณนี้ความรู้สึกของเขาในตอนนี้ น่าจะมีความรู้สึกผิดบ้างแหละนะความรู้สึกผิดบ้างแต่ว่าด้วยความที่เป็นคนแบบ อีโก้สูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นคน เหมือนกับ ต้องรักษาทีท่าของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้เขาแบบ ไม่กล้าที่จะแสดงออกมาก็ได้นะ แต่ไอสิ่งที่เขารู้สึกก็คือเขาอยากติดต่ออยากพูดคุยอะไรกับคุณหรืออยากเคลียร์ให้มันรู้เรื่องอะไรเงี้ยนะคะคุณยังเป็นคนที่เขารักอยู่เสมอนะ ทีนี้เป็นพลังงานเมษสิงห์ธนู ไปดูซิว่า จะเกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะช่วงครึ่งเดือนแรกตุลาคม 2565 นะ5เหรียญ5เหรียญเนาะ พลังงานก็ ออกมามันก็ยังเหมือนกับว่า ยังมีความห่างเหินอยู่เนาะ ระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ หรือว่าคุณกับเขาอาจจะมีปัญหาทางการเงินอะไรกันแบบนี้ก็ได้นะ ไพ่แมจิเชียนเขาเองก็ เหมือนเล่นตัวกับเราอะไรเงี้ยมันมีคนใดคนหนึ่งที่เล่นตัวนั่นแหละนะคะแล้วก็ยังมีกำแพงมีอีโก้ใส่กันนะแต่ก็ยังมีการพูดคุยปรึกษาอะไรกันบางอย่างในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ ฮะแต่มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับเนี่ย เหมือน ต้องห่างๆกันอะ Five of Pentacles อะนะคะ Six of Cups ห่างกันไปแล้วหมอน้องก็มองว่า ก็ยังคิดถึงกันอยู่นะ เดี๋ยวก่อนนะหมอน้องขออนุญาตเปิดให้จบก่อน3ดาบ Four of Wands ไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ คือเส้นของหมอน้องมองว่าเหมือนกับประมาณว่าอ่ะ มันก็มีอะไรบางอย่างที่มากระทบกระเทือนใจนั่นแหละนะคะแต่ด้วยความที่คุณกับเขามีความผูกพันกันนะแล้วก็เหมือนเป็นครอบเป็นครัวกันไปแล้วด้วยไม่ได้หมายความว่าบางคนอาจจะไม่ได้แต่งงานกันก็ได้นะบางคนอาจจะเหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันแล้วหรือว่าเป็นคู่รักกันนั่นแหละเดี๋ยวนี้คู่รักก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เหมือนกับคนในครอบครัวนั่นแหละ มันก็เลยเหมือนกับอ่ะก็หยวนหยวนอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะเดี๋ยวฟูก็คือไม่ต้องไปคิดอะไรมากอะปล่อยไปอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็หมอน้องก็มองว่าอาจจะเป็นตัวของคุณเองที่เข้าอกเข้าใจเขาหรือให้อภัยเขาก็ได้นะ ถึงแม้ว่าทีท่าของเขามันจะดูเหมือนกับว่า เคร่งเครียดใส่เราอะไรแบบนี้นะเขาอาจจะมีเรื่องเครียดส่วนตัวของเขาด้วยก็ได้หรือเขามีกำแพงมีอีโก้แล้วเขาก็เหมือนกับ มาพยศใส่เราอะไรเงี้ยแต่หมอน้องมองว่าคุณน่าจะรู้นิสัยเขาดีนะคะเพราะฉะนั้นต่อให้คุณรู้สึกแย่หรือรู้สึกว่ามันผิดหวังอะไรก็ตามนะบางคนมีเรื่องของรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวด้วยนะสามดาบเนี่ย นะคะมันไม่ค่อยได้อย่างใจแต่เราเหมือนกับว่า ปล่อยไปก็ได้เนาะเพราะว่ามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาแบบ มาโกรธหรือมาเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามัน เราคิดถึงความหลังที่เรายังมีความแบบ ยังมีความรักให้กันอยู่นะคะถึงแม้ว่าช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ เหมือน ความสัมพันธ์มันเติมไม่ค่อยเต็มก็ได้นะนะคะแล้วก็คนรักของเราก็ เราเดาใจเขาไม่ออกว่าเขาคิดยังไงอะนะเหมือนเขา หลอกตาเราอะ <laughs> ไพ่ Magician เนี่ยเป็นไพ่ของนักมายากลอะนะ เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะเพราะช่วงเวลานี้มันก็เหมือนกับประมาณว่า มันดีไหมมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะความสัมพันธ์ของคนที่มีความรักมันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าคนรักของเราเหมือนกับว่า เขาไม่ยอมบอกสิ่งที่เขาต้องการเนาะเนาะเพราะว่าอีโก้ของเขาหนึ่งแล้วก็ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความลับอะไรอย่างเงี้ยเนาะเก็บความลับเก่งอะไรเงี้ยไพ่ Magician อะนะ เราก็ดูไม่ออกว่าเขาต้องการไงจากกับเรากันแน่นะทั้งที่บางคนอาจจะอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ได้นะแต่ว่า จนป่านนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาคิดอะไรกันแน่นะคะนะประมาณนี้นะคะมีพลังงานกุมเมถุนตุลแล้วก็มีนกรกฎพิจิกนะคะก็เอาเป็นว่าแต่ช่วงนี้หมอน้องก็มองว่า มีประสบการณ์มังกรด้วยนะ หมอน้องก็มองว่า ด้วยความที่เราเป็นคนใจเย็นเราก็อาจจะประนีประนอมเพื่อทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์ มันยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะเนี่ย Four of Wands ให้เหมือนกับครอบครัวหรือว่า คนรักของเรายังอยู่กับเราอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีความน้อยเนื้อต่ำใจ หรือว่าเรารู้สึกเราโดนทอดทิ้งอะไรแบบนี้ก็ตามนะ เราก็พยายามที่จะเข้มแข็งนะคะในช่วงเวลานี้นะ แต่ว่าเขาอาจจะดูแบบซีเรียสใส่เราหรือว่าหน้าหงิกใส่เราอะไรแบบนี้นิดนึง หรือว่าดูแบบดูมีกำแพงกับเราอะนะเย็นชาอะไรแบบนี้ใส่เราก็ตามนะคะแต่มันอาจจะเป็นตัวของเราเองก็ได้ที่จะต้องเหมือนเข้าอกเข้าใจเขาเนาะ มีอย่างที่หมอน้องบอกไปแล้วมีนกรกฎพิจิกนะคะก็ประมาณนี้นะสำหรับ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ผ่านไปได้นั่นแหละนะคะ ผ่านไปได้เพราะว่าตัวของเราเองด้วยนะไม่ใช่เพราะเขานะ <laughs> โอเคค่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ หรืออยากซื้อหินนะ หรือว่าอยากที่จะ เรียนอ่านไพ่ทาโร่แล้วก็เขียนยันอะไรก็แล้วแต่ก็ติดต่อมาที่หมอน้องนะคะหมอน้องก็จะมีกิจกรรมเยอะนิดนึงเนาะ <laughs> โอเคนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ แนะนำติชมกันได้นะคะ